สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อสิพามากินส้มค่ะ จะเป็นส้มบักม่วงค่ะ พี่น้องบักม่วงสามฤดูมีทั้งเกือบสุกแล้วก็แบบดิบเนี่ยนะคะ พี่น้องและอันนี้ก็คือบักทันค่ะ พี่น้อง บักทันนี่มันบ่ได้กินส้มเนาะค่ะพี่น้องกินดิบๆได้เลยแต่ว่าพอดีเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วนะคะ พี่น้องก็เลยจะกินเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนัวๆกันเมื่อยงานบ่แม่นหยังดอกค่ะเมารถไปข้างนอกก็จะน่ายมารถติดแห้งค่ะมาค่ะ สมๆจักบาทพอได้ซวง อันนี้คือกะปิหวานนะคะพี่น้อง กะปิหวานสไตล์เหย้าก็จะมี ข้าวคั่ว หอมแดงแล้วก็พริกป่นน้ำตาลนะคะ กะปิ ใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาร้านิดๆ อุ้ยเนี่ย ก่อนอื่นก็ กินบักม่วงก็ทำให้มันซวงจักบาทก็ค่ะ เผ็ด ใส่เครื่องหมูพริกป่นพริกสดค่ะ จวดคักพี่น้อง บักทัน จืดๆบ่มีสมอิหยังค่ะแต่ว่าสิกินกับน้ำจิ้มซื่อๆ ส้ม ทั้งส้มทั้ง แข็ง พวกส้มนี่สิบ่ถนัดปานใดเด้อค่ะพี่น้อง แต่ข้าวปุ้นนี่กินได้ ส้ม หอมแดงค่ะ บักม่วงขอ <coughs> เอาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง ส้มแฮง จืดๆ กินกับกะปิหวานเข้ากันดีมาก อันนี้ฝาด บักม่วงพี่น้อง กินบ่ได้เลยเปรี้ยวแห้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุก กินไปพ่อตาสว่างแล้วล่ะค่ะ ที่นี่มันเน้นบักทัน ย่องนี่ของต้มเนี่ย สิบ่สู้ปานใดเด้อพี่น้อง กินได้อยู่สองสามชิ้นแต่ว่า กินให้แซ่บเลยเดี๋ยวกินบ่ได้ค่ะ เขียวๆแบบนี้สิฝาดแน่เหลืองๆอยู่สีหวาน แต่บ่หวานมากค่ะ อันนี้กินผู้เดียวบ่เป็นหยังเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งผู้เฒ่า ไปในรถ หันซ้ายหันขวาเด้อพี่น้องเดี๋ยวหยิบนั่นหยิบนี่แบบเมา เมารถกับรถนี่เบรกจะเบรกจะเบรกจะพี่น้องเอ้ย เกือบออกทางเก่าเบิด มาฮอดบ้าน อาบน้ำให้อีก เมาปานใด เมารถปานใดก็ต้องซื่น ต้องไปอาบน้ำได้ อาบน้ำให้ผู้เฒ่าอะค่ะพี่น้อง อาบน้ำแล้วต้องมาเตรียมกับข้าวให้กิน นี่คือชีวิตประจำวันของเยาที่แบบว่าถ้ามื้อใดได้พาไปหาหมอ ไปตรวจสุขภาพ มื้อนั้นเนี่ย สภาพเป็นซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อยแฮง บางเทื่อยามใดสิรวย สิได้กลับไปอยู่บ้านไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เจ้าของบ้างค่ะ ยากลำบากแฮงค่ะพี่น้อง เป็นลูกจ้างเพิ่น อาชีพที่สบายที่สุด บ่ได้สบายดอก อาชีพที่แบบทางจิตใจเฮานี่แบบเป็นนายของตัวเองคือค้าขายเด้อค่ะพี่น้อง มื้อใดขายดีก็ดี ขายบ่ดีก็บ่เป็นหยัง ก็คือการค้าขายเนาะค่ะ แต่ว่าอาชีพคือเยานี่ มันเป็นอาชีพแบบว่าเป็นงานบ้าน เป็นคนเบิ่งผู้เฒ่า ข้อดีของนี่ อาชีพนี้คือหนึ่ง มันมีเงินเดือนตายโตเนาะค่ะ เอาง่ายๆ แต่ว่าค้าขายนี่มันก็อยู่ที่ดวง มื้อนี้ขายดีขายบ่ดีเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าวันหนึ่งอนาคตข้างหน้าก็สิไปค้าขายไปเป็นนายของเจ้าของ มื้อใดขี้คร้านก็นอนอยู่บ้านบ่ต้องขายค่ะพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง พอละ ชีวิตในกรุงเทพฯนี่ ข้าวยากหมากแพงเด้อพี่น้อง แต่ก่อนกับข้าวกับน้ำ ไปซื้ออยู่ที่พระราม 6 สวัสดิการนะคะ ของทหารบก กับข้าวชุดหนึ่ง 30 40 ข้าวราดแกงอย่างแพงสมัย <laughs> นี้คือสะดวกอยู่ ให้บอกว่าสมัยนี่ สมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตั้งแต่เฝ้ารุ่นแฟนของเจ้านายที่เฝ้าอยู่เนี่ยค่ะ ยังเฝ้ามาสองคนนะคะ เฝ้าแฟนเพิ่นก่อน แล้วก็มาแม่นะคะ รุ่นนั้นข้าวราดแกงสองอย่างยัง 25 บาทพี่น้อง เงิน 100 หนึ่งยังได้กินครบคาบเด้ แต่ว่าซุมื้อนี้ 100 หนึ่งคาบเดียวนะบ่พอค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวก็ 60 70 อะค่ะ เนาะค่ะ ตามยุคตามสมัยตามอิหยังขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ ไปละค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะถือว่าเป็นการกินแบบ เว้าพูดคุยกันนำเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ บ่ได้กินแบบจวดจ้าดปานใดเพราะกินเป็นผลไม้กินของเปรี้ยวยังก็สิกินได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ พี่น้องขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะ กินผิดพลาดประการใดกินบ่เรียบร้อยประการใด ก็ขอโทษขออภัยค่ะ อยากได้เฮ็ดเมนูอีหยังพี่น้องบอกมาได้ค่ะถ้าแม่นมีวัตถุดิบมีอีหยังในบ้านก็จะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องไปละค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องเป็นเมนูอาหารนี่ละค่ะมาเบิ่งว่าจะเป็นเมนูหยังค่ะ สวัสดีจ้า